F-16 ของสหรัฐนะคะประสบอุบัติเหตุตกค่ะขณะที่ฝึกซ้อมอยู่ที่เกาหลีใต้นะคะแต่ว่าโชคดีค่ะที่นักบินดีดตัวออกมาได้ทันนะคะทำให้ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตในครั้งนี้ค่ะแต่ว่าบริเวณจุดที่เกิดอุบัติเหตุนะคะก็ไม่ไกลจากรั้วบ้านคิมเลยละค่ะประมาณแค่50กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะสำนักข่าว CNN นะคะรวมทั้งสำนักข่าวยอนหับด้วยค่ะก็ได้รายงานจากกรุงโซลนะคะว่าในวันนี้ค่ะ6พฤษภาคมกองทัพอากาศสหรัฐได้ออกแถลงการนะคะว่าเครื่องบินขับไล่ F-16 Falcon สังกัดหมู่บินที่ 8 นะคะตกในพื้นที่เกษตรกรรมใกล้กับฐานของสหรัฐที่โอซานนะคะจังหวัดคยองกีใกล้กับกรุงโซลค่ะเมื่อช่วงสายของวันเสาร์ตามเวลาท้องถิ่นละค่ะสำหรับเหตุการณ์ในครั้งนี้ก็ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตนะคะเพราะว่านักบินสามารถดีดตัวออกมาได้ทันท่วงทีค่ะด้านหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะก็กำลังเร่งสืบสวนสอบสวนเพื่อหาสาเหตุของเครื่องบินตกในครั้งนี้นะคะซึ่งก็เป็นการฝึกซ้อมตามกำหนดการละค่ะขณะที่ทางการจังหวัดคยองกีก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะว่าได้มีการส่งเจ้าหน้าที่ผจญเพลิงลงพื้นที่เพื่อควบคุมเพลิงของเครื่องบินด้วยนะคะอย่างไรก็ตามเครื่องบินลำดังกล่าวตกในเขตห่างจากชุมชนแล้วก็ที่อยู่อาศัยของประชาชนค่ะย้อนกลับไปเมื่อเดือนมกราคมปีที่แล้วนะคะเครื่องบิน F-35 ของสหรัฐก็ต้องลงจอดแบบฉุกเฉินโดยใช้ลำตัวส่วนล่างหรือว่าบริเวณจมูกของ F-35 เนี่ยนะคะที่ใช้ในการลงจอดฉุกเฉินบ่อยครั้งค่ะแล้วก็บางครั้งก็ใช้หน้าท้องของเครื่องบินถลายไปกับรันเวย์บ้างนะคะเนื่องจากระบบเกียร์ขัดข้องในขณะที่ลงจอดค่ะก็เหตุเกิดระหว่างการฝึกซ้อมนะคะที่ฐานที่ซอซานทางตอนใต้ของกรุงโซลค่ะแล้วก็ทางด้านของประธานาธิบดีเกาหลีใต้นะคะก็เพิ่งกลับจากการเยือนทำเนียบขาวตามคำเชิญของประธานาธิบดีโจไบเดนด้วยนะคะไบเดนเองก็เชื้อเชิญไปนะคะแล้วก็บอกว่าทางด้านของเกาหลีใต้ไม่ต้องกังวลใดๆนะคะเพราะว่าสหรัฐเองพร้อมที่จะเป็นพันธมิตรอย่างใกล้ชิดเลยล่ะค่ะเกาหลีใต้เองก็ต้องการที่จะเข้าเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มออกัสนะคะแต่ถึงจะได้เข้าเป็นสมาชิกหรือไม่อย่างไรก็ตามสหรัฐเองก็พร้อมที่จะทำหน้าที่ปกป้องเกาหลีใต้ละค่ะ
ทางด้านกองทัพนะคะเกาหลีใต้ก็ยังคงพึ่งพิงสหรัฐนะคะแต่ว่าทางด้านการค้าและเศรษฐกิจเนี่ยล่าสุดทางด้านของเกาหลีใต้เองนะคะก็มีนโยบายที่จะหันมาใช้สกุลเงินท้องถิ่นในการค้าขายกับอินโดนีเซียด้วยนะคะโดยหลีกเลี่ยงการใช้สกุลเงินดอลลาร์ที่กำลังมีปัญหาอยู่ในเวลานี้ล่ะค่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของสถานการณ์โลกการจัดระเบียบโลกใหม่เนี่ยการจัดลำดับความสำคัญแล้วก็การอยู่ให้เป็นของผู้นำประเทศต่างๆเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากๆทีเดียวล่ะค่ะ